สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง YaiToeii อีกแล้วนะคะ วันนี้เตยจะมารีวิวหมอนตัวหนึ่งที่เตยบอกเลยว่านอนโคตรจะสบายทุกคนใครที่นอนตะแคงหรือว่านอนแล้วรู้สึกว่าหมอนมันติดช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงคอนอนไม่สบายตัว ตื่นมาแล้วรู้สึกแบบรู้สึกเพลียเพราะว่าเรานอนแบบไม่สบายตัว อยากให้ลองดูรีวิวนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูเตยบอกเลยว่าหลังจากที่ดูรีวิวเตยจบทุกคนจะอยากได้หมอนใบนี้มากๆส่วนช่องทางการซื้อนะคะเดี๋ยวเตยทิ้งเอาไว้ให้ใต้แคปชั่นเหมือนเดิมเลย จะเห็นได้เลยว่าในห้องเตยนะคะ จะมีหมอนหลายใบมากทุกคน คือเตยเป็นคนที่นอนแล้วแบบปวดคอง่ายมาก เวลาที่เตยนอนตะแคงหรือว่านอนหงายตรงมีความแบบไม่พอดีกับคอเตยใช่ปะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือจะเป็นอันนี้ แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้สบายคอขนาดนั้น แต่ว่ามีใบล่าสุดค่ะที่เตยเพิ่งได้มาแล้วก็บอกเลยว่าชอบมากทุกคนมันเป็นหมอนที่ support คอของเราดีมาก
อุปกรณ์ในกล่องที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นตัวถุง refill ตัวนี้แหละค่ะที่ใช้ในการปรับระดับหมอน Hyper Memory Foam ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเราจะปรับระดับหมอนยังไงเพราะว่าเขามีคู่มือมาให้แบบนี้และนี่มีถุงสำหรับเก็บไส้หมอนแยกมาให้ด้วยตัวคู่มือเนี่ยเตยชอบมากๆเลยนะคะเพราะเขาจะบอกว่าใครที่ชอบนอนคว่ำนอนตะแคงนอนหงายจะต้องปรับหมอนยังไงตัวหมอนสุญญากาศมาอย่างดีอันนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาอัดหมอนมาแน่นมากนะคะแต่ตอนเตยแกะน้องสามารถคืนตัวได้ไวมากด้วยความที่ตัววัสดุด้านในนะคะเขาผลิตจากตัว
ยู ไฮ โฟม ไหน ดี มาก
Hyper Memory Foam มันจะนุ่มแล้วก็แน่นทำให้คืนตัวได้ดีมากๆ
ซึ่ง ซึ่ง ตัวนี้
ก็จะเป็นปลอกหมอนนะคะ สามารถถอดออกไปซักตัวซิปกว้างถอดใช้งานง่าย
ได้
แบรนด์ Chowa นะคะทุกคนคือมันเป็นหมอนรูปแบบที่ดังในเกาหลี ซึ่งเตยก็แบบไปสรรหามาจนได้นะคะคือลักษณะอ่ะจะเป็นแบบตัวโค้งไงทุกคนให้แบบรับกับตัวสรีระช่วงคอช่วงหลังเราเวลาที่เรานอนใช่ปะ
และนี่เตยจะขึ้นคลิปเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะสำหรับแบรนด์หมอน Chowa แล้วก็แบรนด์หมอนทั่วแบรนด์ Chowa หมอนจะปรับความสูงได้ตามสรีระแล้วไม่ติดช่วงบ่าช่วงไหล่เลยสำคัญนอนแล้วหลังเป็นเส้นตรงตัวนี้ไม่ปวดหลังมาดูหมอนทั่วไปที่เตยนอนอยู่หมอนเนี่ยจะต่ำหรือว่าสูงเกินไปทำให้นอนแล้วไม่สบายตัวนอนตะแคงแล้วเห็นได้ชัดเลยนะว่าติดช่วงไหล่ช่วงบ่า
ไป ละ ที่ค่ะ เลย ตัวอยู่ แอบนอน แล้วคือปวดคอปวดหลังมาก
นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหมอนของแบรนด์ Chowa ถึงถูกใจคนที่ชอบนอนตะแคงแล้วตัวหมอนนะคะเตยสามารถยกขึ้นมาเกาะตาม
ๆข้าง
curve ของเขาแบบนี้ได้อย่างพอดีเลยให้ดูกันอีกรอบนะคะ
ยก
ว่าตัวหมอนไม่ติดไหล่จริงๆหมอนด้านบนนะคะ
จริง
ก็รองรับศีรษะแล้วก็ตัวคอของเราได้ดีปลอกหมอนก็นอนแล้วเย็นสบายคอไม่ร้อนเลย
มาก
นะคะเตยจะให้ดูข้างในว่าเปลี่ยนข้างในได้ด้วยนะคะ สามารถเติมข้างในได้เลยเห็นไหม
วิธีการปรับระดับหมอนถ้าอยากให้ต่ำลงให้นำไส้หมอนออกตามตัวอย่างคลิปด้านซ้ายใครที่ไม่มั่นใจว่าต้องนำออกเยอะแค่ไหนนะคะ
ออก มือ
ให้ลองดูตามคู่มือของเขาใครที่อยากปรับระดับให้สูงขึ้นให้ยัดไส้หมอนใช้ตัว refill นะคะ
เขาได้ เพิ่ม
Hyper Memory ตัวอย่างคลิปด้านขวามือแบบนี้เลย
โฟม
Hyper Memory Foam นะคะที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นเกรดพรีเมียมมีความทนทานแล้วก็ไม่ยุบตัวที่เขายุบตัวลงไปแล้วนะคะ
เลย ให้ ตัว
เขาจะสามารถคืนตัวได้ไวด้วยความที่เขาเป็นเกรดพรีเมียมนะคะทำให้เราสามารถใช้งานของเขาได้ยาวนานยิ่งปรับระดับหมอนเสร็จนะคะ
มาก ขึ้น
ก็สามารถรูดซิปเก็บแบบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลย
นี้
ชุบ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้
และอันนี้ก็คือตัว Hyper Memory Foam ที่เขาจะเป็นตัว
นะคะ
refill มาให้คนสามารถปรับได้ถ้าใครที่ชอบนอนหมอนสูงๆสามารถเติมตัวนี้ได้
ให้ ถ้าเลย ก็นะ
ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าหมอนตัวเองสูงเกินไปนะคะ
ได้
ก็สามารถเอาออกใส่ถุงอันนี้ได้
อยากให้ทุกคนมาจับเหมือนเตยตอนเนี้ย อันนี้เตยอยากให้ทุกคนดูแบบตัวผ้าเขาใกล้ๆนะคะเตยจะบอกว่าตัวผ้าปลอกหมอนอะคือแม่งเย็นสบายมากทุกคน มันเป็นแบบเขาบอกว่ามันเป็น SnowMax นะคะ มันเย็นสบาย มันนุ่ม แล้วตัวหมอนมันมีความฟู ความแบบ มันมีความ fluffy อะคือมันแบบ มันนุ่มมากไม่รู้จะพูดคำไหนอยากให้ทุกคนดูเนี่ยคือมันเด้งมันนุ่มมากนะคะรับกับคอของเรามากใครที่มีปัญหาเรื่องของคอบ่าไหล่พูดตรงๆเลยว่าอยากให้ลองหมอนตัวนี้
พูดเลยว่าทรงหมอนของแบรนด์ Chowa เนี่ยเป็นทรงที่เปิดโลกของเตยมากของเขานะคะที่เป็น
รูปทรง
curve รับต้นคอ support ต้นคอได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะยิ่งนอนตะแคงเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งฟินเป็นหมอนที่เพิ่มลดระดับได้อีกขี้ร้อนอย่างเตยนอนเย็นสบายคอมากๆไม่ร้อนคอเลย
คอ แถมยังเป็น แล้วคน มาก
เตยนอนหมอนตัวนี้มานะคะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วเตยรู้สึกว่าการนอนของเตยคือมันดีขึ้นมากทุกคนปัญหาการปวดหลังปวดคอปวดบ่าต้องมานั่งแบบเอาแขนนอนไปใต้หมอนอย่างเงี้ยคือมันหายไปเลยเว้ยนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเตยถึงอยากให้ทุกคนลองเหมือนเตยนี่คือไม่ใช่ตัวแทนหรือว่าอะไรอย่างใดนะคะแค่รู้สึกว่าเตยรู้สึกว่ามันนอนดีแล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเหมือนกันเพราะว่าการนอนสำคัญมากถ้านอนไม่เต็มอิ่มหรือว่านอนไม่ดีไปเรื่อยๆมันมีผลกับในเรื่องของกระดูกสันหลังหรือว่ากระดูกต้นคออะไรของเราอย่างนี้นะคะก็จะเป็นหมอนของเตยนะคะแล้วก็จะเป็นหมอนของแฟนซึ่งพูดเลยว่าแฟนเตยต้องเปลี่ยนตามเตยแน่นอนเพราะว่านางลองแล้วแบบนางชอบมากทุกคนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนะจะเปลี่ยนทั้งสองนะคะอันนี้คือเตยลองซื้อของเตยมาก่อนแล้วให้นางลองนอนดูสรุปว่านางชอบนะคะก็เลยเดี๋ยวนะคะต่อไปก็คือเปลี่ยนเหมือนกันแน่นอน2อันนี้ใครที่ดูคลิปเตยจบแล้วนะคะเตยเชื่อว่าหลายคนน่าจะตัดสินใจได้ว่ายายหมอนใบนี้คือมันคุ้มค่ามากใครที่แบบไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของการนอนนอนแล้วไม่สบายตัวนอนหงายก็ไม่สบายนอนตะแคงข้างก็ไม่สบายลองหมอนใบนี้ดูค่ะซึ่งเตยเชื่อว่าถ้าซื้อไปแล้วหลายๆคนน่าจะชอบเลยแหละ
และใครที่กำลังจะซื้อนะคะตอนนี้เขามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะเป็น YTO10 ใส่ตัวนี้แล้วลดไปเลย
0
10% แต่ว่าโค้ดนี้จะใช้ได้เฉพาะสำหรับคำสั่งซื้อที่ผ่านทางเว็บไซต์เท่านั้นที่กำลังจะกดสั่งซื้ออย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยนะกำลังเล็งหมอนตัวนี้เอาไว้นะคะรีบกดก่อนที่โค้ดส่วนลดเขาจะหมดซื้อไม่ทันนะ
เป็น ใครนะ นะ เดี๋ยว
ลองเอตัวนี้ไปใช้จริงๆเดี๋ยวเตยทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ในใต้แคปชั่นนะคะมีทุกช่องทางเลยที่แบบเขาขายนะสามารถคลิกดูกันได้แล้วก็ซื้อกันได้เลยตัวนี้นะคะเขามีรับประกันด้วยนะ7วันนะคะถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วแบบรู้สึกมันอะไรยังไงก็สามารถทักไปคุยกับทางร้านเขาได้นะสำหรับวันนี้เตยลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะวันนี้เตยลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรดีๆอีกนะคะก็จะพามารีวิวแบบนี้วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย